วันนี้น้องฟาจะมาพาทำซูชิลูกหมีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหุงข้าวกันนะคะ
ตอนนี้น้องฟ้าแช่ข้าวไว้แล้วเนาะ
ใช
แต่ว่าเราต้องไปล้างสกปรกอันนี้ออก
่
ล้างจนมันสะอาดเลยนะคะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวไปล้างข้าวกันค่ะ
ใช่
นี่แช่ไว้แล้ว แช่ไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ
ใช่
ข้าวก็เริ่มดูดน้ำเข้าไปเยอะแล้วล่ะ
ใช่ใช่
อิ่มตัวแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ล้างแล้วก็หุงข้าวกัน
ได้ ข้าวน้องฟ้าก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันเลยเนาะ นี่ข้าว นี่ไส้ ปัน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 
ข้าวญี่ปุ่นเนาะ มันจะเหนียวกว่าข้าวไทยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะปั้นนะ
ใช่
ถ้าเรากินเองนะ ถ้าเราจะปั้นใช้ใช้มือเนี่ย เราจะต้องเอามือจุ่มน้ำนิดนึง พอให้มือไม่แห้งมาก ข้าวจะได้ไม่ติดมือ แต่ว่า ถ้าจะไม่ได้ใช้มือเปล่าปั้นนะ สมมติทำขายอะไรเงี้ย ก็ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะคะ จะใช้สาหร่ายนี้นะคะ เป็นสาหร่าย จะใช้สาหร่ายอันนี้นะ เป็นสาหร่ายห่อข้าว
เป็นแบบนี้ แล้วเรากดมันซ้ำตรงนี้ นะ
ใช้พิมพ์อันนี้เนาะ
ใช่ ปั๊ม ต้องใช้แรงเยอะหน่อยนะ อะไร
ช่วย อันนี้คือแม่เมย์ช่วยห่อนะคะ ช่วยทำ ส่วนอันนี้คือ น้องฟ้าทำได้เลยน่ารักไหม น้องฟ้าทำสามก้อน กินไปแล้วสอง กินไปแล้วหนึ่งเหลือสองก้อน นี่ได้เลยเรียบร้
ใช่ ได้เลย
อย ปลาจะเก็บไว้กินเองเนาะ
ใช
อัน่นี้คือปลาจะเก็บไว้กินเองเนาะ
ใช่
โอเค อันนี้แค่คือว่าเดี๋ยวจะไปฝากเพื่อนบ้าน
ใช่
ไป น้องปลาไป เอาไปให้เพื่อนบ้านกัน
จ้า
เดี๋ยวจะเอาซูชิไปฝากเพื่อนบ้านกันเนาะ เรากินสองคนไม่หมดหรอกไปกันเถอะ ระวังหกระวังหก
จ้า ตรงเพื่อนบ้านมีคนอีกจังเยอะเลยเนาะ